Some nights I even call your name. It doesn't matter who's to blame. I wish I could be mad at you.
โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแต่อยู่ผมในการ OPK นะฮะ กับเกม <laughs> ขอเรียกว่า Team Fortress มือถือแล้วกันนะฮะ ซึ่งวันนี้มันก็ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชัน 2.2.0 นะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับ วันนี้ผมได้ข่าวว่ามันมี map ใหม่เข้ามานะครับ ที่ชื่อว่า Off Brace นะครับผม ซึ่งแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเปิดคลังสินค้าให้ดูก่อนนะครับ เผื่อมันมีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่นะฮะ โอ้ ดูด้วยสายตาก็ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับ น่าจะยังไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็น่าจะยังเป็นของเดิมอยู่จริงๆนะฮะมีอะไรใหม่เลยก็ยังเป็นอันเดิมอยู่ โอเคมาเดี๋ยวเราไปเล่นใน map ใหม่กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่ง map ใหม่นี้มันก็จะมี map แชมป์ที่ว่ามันให้ยิงกันแล้วก็ map ยึดนะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่น map ยึดกันก่อนนะครับ มีน้องคนหนึ่งขอให้ผมเป็น Soldier นะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวจัดให้ถึงผมจะไม่ชอบเท่าไหร่ก็ตามนะฮะ มานะครับ เปิดมาแล้วเกมแรกของเรานะครับ ประเดิมกับ Soldier ไปทีเดียว <laughs> ตัวละครที่ผมเกลียดที่สุดใน3โลกนะครับ <laughs> ไม่ชอบมันเลยอ่ะ มานะฮะ ไปยาวๆ 4 นาที โอ้โห ทีมนั้นยึดไวมาก โอ้ย เป็นดง ไอ้ยาถ้าผมเป็น <laughs> แม่ถ้าผมเป็นตัวอะไรนะ Heavy นี่เมื่อกี้นี่กาดยับเลยนะ คือแบบยับยับนะครับ ผมพูดคำเดียว เฮ้ย วิ่งมา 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 ยิง ยิง โอ้ shit shit แตก spy มันกำลังมาแล้วเสียง scout นะฮะ เอาว่าไง scout ยิงไม่โดนไอ้ยาลืมมันเป็น bomb เอ้า เป็นไปได้อย่างไร scout มัน โอ้โหทำไมรู้สึกว่า <laughs> ทำไมผมรู้สึกว่า Soldier มันบางจังฮะ scout มันต้องบางหน่อยไม่ใช่เหรอวะ แม่หรือว่า bomb เรามันไม่แรงฮะ <laughs> ไอ้ยาผมนึกว่า bomb น่าจะแรงกว่านี้ แม่ไม่เมื่อกี้ผมก็อาจจะยิงไม่โดนเองนะครับ เฮ้ยวิ่งกันมาละอุ้ยยิงพลาดมันยิงยากเว้ย โอ้ยากเกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะ โอ้โหบอทมาเยอะมาก เชิดโอ้ยยิงยากฮะ โอ้ยยิงแทบไม่ไหวเว้ย โอ้โห จะเดินตรงนี้กันใช่ไหมยิงดักจุดเกิด อุ้ย Soldier ตัวบางมากฮะทุกท่าน โดนยิงแป๊บเดียวก็แบบก็แตกแล้วอ่ะ แม่เจ้า โอ้39วิฝั่งมันเหลืออีก40กว่า <laughs> รู้สึกลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีวะนะครับทุกท่านตอนนี้ แม่เกมตึงจัด แล้วไอเสียงนี่มันเหมือนมันจะแบบอยู่กับผมไม่หายไปนะฮะไอเสียงปืนหมอยิงเนี่ยอยู่ไหนเอ่ยเอาด้านหน้า โอ้ยไม่โดนเลยไม่โดนเลยโดนกูล้วนๆนี่แหละไอ้ตื้อเลย ยิงฮะ นี่ นี่โอ้ยแตกไม่นะ นี่ทำไมโซเจอร์เป็นยากจังฮะ <laughs> ผมรู้สึกว่าปืนบอมมันทำไมรู้สึกมันเบาจังอะไม่รู้นะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับบางทีผมอาจจะยิงไม่โดนเองหรือเปล่า คือผมรู้สึกว่าผมก็อัดมันเยอะอยู่นะ เฮ้ยไม่แตกกันหน่อยเหรอวะ โอ้โอ้ อัดเข้าไปเออมันไม่ตายแต่เราตายก่อนนะฮะ ยะบอดเถื่อนจังวะ มันจะโหดเกินไปวะ แม่โหดเกิน ฉันจะฆ่าพวกมันให้หมด ไปนะฮะ โอ้โหผมว่าทีมน่าชนะแปลว่าทีมบอทชนะนะฮะรอบนี้ ไม่ไหวครับเล่นไม่ไหวจริงๆครับโซเจอร์ <laughs> พอเลิกนะฮะโซเจอร์ไปเราไปกันไม่ได้นะฮะ you fail มานะฮะเรามาเล่นกันอีกครั้งนะครับกับโหมดยิงค่านับคิวกันนะฮะ มา รอบนี้ผมขอเอาตัวโปรดผมอย่างดิมูแมนเอ้ยใช่ดิมูแมนเฮวี่มาเล่นนะฮะแม่ตัวโปรดยังไงวะเรียกชื่อยังเรียกผิด <laughs> มา เกมจะเริ่มมันฮะ รอบนี้นับคิวน่าจะเล่นง่ายกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับ ไปเอาหมัดไปไล่ชกซะหน่อย ทีมมันก็มี Heavy นะฮะทีมเราก็มี Heavy เหมือนกัน Heavy 2คนเว้ย อยู่ไหนเว้ยอ้าวว่าไง เอ้ยต่อยหัว headshot เอ้ยทำไมมันอึดจังวะ เอ้ยโคตรอึด ตายโอ้ยหมัดก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยเอาว่าไง ไพโรเรียบร้อยตายนะฮะ ไปรีบเข้าไปเก็บคิวต่อนะครับมันมีเวลาอีกตั้ง3นาที หมอแตกหมอแตกเอ้ยใจเย็นนะใจเย็น แตกไหม แตกไหมแตกสิเฮวี่ไม่แตกวะ แตกกูแตกกูเรียบร้อยนะครับผมแตก อุ้ย ไม่นะอ้าวสวยว่าสกอร์ทีมเราห่างกับมันตั้ง4แต้มนะฮะ เบิร์ดวินจัด เฮ้ยจะไหวไหมเนี่ย ผมเริ่มมีลางสังหรณ์ไว้นะครับว่ารอบนี้ผมอาจจะไม่พลิกเหมือนรอบที่แล้วนะครับมาสู้จนวินาทีสุดท้ายนะฮะ เฮ้ยตายให้กูเถอะกระสุน55นะฮะมาสู้จนวินาทีสุดท้าย เติมเติมเติมกระสุน มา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  ตายเรียบร้อย เรียบร้อยโอเคโอ้โหเพื่อน เพิ่งสังเกตไว้28นะ <laughs> ผมรู้สึกว่าทำไมตัวผมมันบางอะไรอย่างนี้ แต้มเราก็ยังห่างจากมันต้อง3แต้มเหมือนเดิมนะฮะ อุ้ยทีมนั้นจะโหดเกินไปแล้วบอททีมนั้นจะเก่งเกินไปแล้วนะฮะ อุ้ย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  Demoman Demoman น่ากลัวนะฮะมันเป่าผมรอบเดียวผมแตก กระสุนเหลือ1นัด บอทมันมาแย่งกระสุนผมอะจบละรอบนี้จบละพูดได้คำเดียวนะครับว่าจบละ โอ้โหแต้มห่างกันฟ้ากับเหวเลยนะฮะมันห่างกับเราต้อง5แต้มอะเรียบร้อยหมดแล้วไปวิ่งไปแจกนะฮะ ถูกฆ่าได้หมอโอ้โหแต้มห่างกัน6แต้ม มาสู้จนวินาทีสุดท้ายนะฮะ เอาภาพนี้ขึ้นเป็นปกดีกว่านะฮะรู้สึกภาพนี้ขึ้นเป็นปกน่าจะโอเค ตึน ตึน โอ้โห1นาทีกว่าอีก1นาทีนะฮะเป็น1นาทีที่ทรมานมาก เรียบร้อย โอ้ ไม่นะ ตอนนี้ผมก็เดินตรงไปต่อเรื่อยๆเลยนะครับคือเอาจริงๆนะผมรู้สึกว่าด่านใหม่ที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยคือ <laughs> มันก็ดีนะครับมันก็สวยดีแต่แบบ <laughs> ผมคิดไปเองก็แบบว่าบอทแม่งเริ่มโหดขึ้นจังวะเอ้ยเอ้ยใจเย็นนะบอทมันเริ่มแบบใช้วิธีการหมาหมู่แล้วนะฮะ <laughs> มันเริ่มรุมแล้วอ่ะมันโถมนะฮะมันโถม แหมเป็นอะไรที่แบบทำให้ผู้เล่นเล่นยากขึ้นสินะโอ้ยกระสุนหมดมาไปติดไปแตกนะฮะ โอ้โหห่างกันฟ้ากับเหวเว้ย มาสู้จนวิธีสุดท้ายนะครับต่อให้เราจะแพ้ก็ตาม โอ้โหเสียงระเบิดแบบลั่นทุ่งเลยนะฮะ โอ้โห ระเบิดลั่นทุ่งเลย มา come on man วู้ ไปฮะอีก10วิ แพ้ชนะช่างมันครับรอบนี้ว่าสนุกก็เพียงพอ มาบอททีมเราทำดีสุดแล้วนะฮะ เฮ้ย you fail อ้าวเดี๋ยวเฮ้ยพลิกเฉย งอพลิกเกมเฉยนะฮะโคตรแจ่มโอเคครับก็ไปว่าสำหรับคลิปนี้ผมในรายการ OPK ก็มาเล่นกันให้ดูขำๆ2แมตช์นะครับสำหรับแมป Off Base Off Base หรือ Off Base เนี่ยฮะรู้สึกว่าอัปเดตเข้ามาใหม่จะมีการเป็นโหมดแบบยังไงนับแรงกันด้วยนะฮะแหมก็เป็นอะไรที่ดีแต่ว่าเพียงแค่ว่าผมคงไม่มีแบบ <laughs> ไม่มีเวลาว่างไต่แรงขนาดนั้นหรอกนะฮะโอเคเอาไปว่าสำหรับคลิปนี้ผมในรายการ OPK ก็มาแบบไวๆไปแบบไวๆนะครับไปครับผมบ๊ายบาย